ดูซีพราะนางิกาตัวดีทำให้พวกเราพัทวัขีทั้ง30คนต้องมาลำบากเดินบุกบันเข้ามาถึงไร่้ายเนี่ยก็นั่นนะสิมันลักขโมยเสื้อผ้ากับเครื่องประดับของสหารในกลุ่มเราไปซะได้ถ้าตามหาเจอแล้วก็โอ้นันนันนันมีนักบวชนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ตรงโน้นน่ะเราไปถามดูกันเถอะเพื่พอจะเห็นนาคณิกาผ่านไปบ้าง ท่านนักบวชท่านนั่งอยู่ตรงนี้เห็นนางคณิกาใส่ชุดขเขียวผ่านมาบาังหรือเปล่านางลักขโมยเสื้อผ้ากับเครื่องประดับของสหายพวกขพเจ้าไป mm hmm. ก็เลยพากันออกตามหายังไม่เจอสักทีพัทธวคีพวกท่านจะเพิ่งสแสวงหาหญิงนั้นหรือจะสแสวงหาตนดีกว่าเออเอเอข้าขเจ้าสมควรสแสวงหาตนจะดีกว่าถ้าเช่นนั้น เราจะแสดงธรรมให้ฟังผู้มีปัญญาสลัดตนออกจากความลุ่มหลงความหมกมุ่นในกามคุณห้าด้วยเห็นว่าการแสวงหาความสุขในช่วงเวลาอันน้อยนั้นคือการข้องเกี่ยวลุ่มหลงผูกพันเปรียบดังปลาติดเม็ดย่อมมีความทุกข์ดิ้นรนอยู่ พราะทวคีพวกเธอได้บวชเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้วจงแยกย้ายกันจาริกไปประกาศพระศาสนานำพระธรรมอันประเสริฐไปเผยแผ่เพื่อประโยชน์สุขอันแท้จริงแก่มหาชนต่อไปเถิด ่านนักบวชเหตุใดท่านถึงได้เข้ามาในเขตอาสมของเราท่านรูเวลากัสปะเราจะมาขอท่านพักอาศัยที่นี่เราถือลทัทธิบูชาไฟส่วนนักบวชคนนี้แตกต่างไปจากลทัทธิของเราเรื่องอะไรใช่มาพักอาศัยอยู่กับเราตอนนี้ที่เนียไม่มีสถานที่วางให้พักอาศัยหรอก ท่านไปหาที่พักที่อื่นเถอะแต่เราขอเตือนท่านว่าท่านอาจจะต้องเดินทางไกลออกไปมากหน่อยเพราะตลอดริมฝั่งแม่น้ำในรัญชรายานนี้เป็นทินที่อยู่ของพวกเราชาดินสามพี่น้องบริเวณนี้เป็นอาสมของเราอุรุเวลกัสปะมีบริวารห้าร้อยคน ริมฝั่งคุ้งแม่น้ำถัดไปเป็นที่อยู่ของน้องคนกลางของเรามีชื่อว่านาทีกัดสปะมีบริวารสามร้อยคนถัดต่อไปอีกเป็นน้องสุดท้องมีชื่อว่าขยากัดสปะมีบริวารสองร้อยคนแต่ละที่ล้วนมีคนอยู่เต็มหมดแล้วแต่เรายังพอเห็นสถานที่ว่างอีกแห่งหนึง่ง ที่ไหนเหรอในโรงมบูชาไฟของท่านท่านจงอนุญาตให้เราพักที่นั่นด้วยเอถอดท่านนักบวชถ้าท่านจะพักในโรงบูชาไฟของเราเราก็ไม่รังเกียจหรอกแต่ขอบอกให้รู้ไว้ก่อนนะว่าในนั้นน่ะมีพญานาคดุร้ายแถมยังมีพิษมากซะด้วยสิ เราเกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายเอาชีวิตไปทิ้งซะเปล่าๆท่านอุรุเวลาคัสป,ปะพญานาตนั่นคงไม่เบียดเบียนเราหรอกขอเพียงท่านอนุญาตให้เราพักอาศัยก็พอแล้วงั้นก็ขอให้ท่านพักผ่ตามสบายเถอะท่านนักบวช มดนั่นคงถูกไฟพญานาคหมอดใหม่ไปแล้ว มีฤทธิ์มากเหมือนกันแต่ถึงอย่างไงก็ยังไม่ใช่พระอาหารหันเหมือนกับเราหรอก ีมมอนุภาพาพกจริงๆแม้แต่เทพยาดาทุกชั้นฟ้ายังผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าฟังธรรมกันทุกคืนแต่ถึงจะมีฤทธิ์มากขนาดไหนก็ยังไม่ใช่พระอาหารหันเหมือนกับเรา นักจนน้ำท่วมไปหมดนักบวชนั่นถูกกระแสน,น้ำพัดจมหายไปแล้วละมังท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ดูโน่นสิ ถึงขนาดนี้ชีเลิศแต่ถึงยังไงก็ไม่ใช่พระอาหารหัน์เหมือนเราหรอกชันนีลล้ ทนองตัวคิดว่าตัวเองเป็นพระอาหารหันต์ช่างดื้อดึงยิ่งนักอรุเวลากระสัทางปฏิบัติของท่านไม่ใช่ทางแห่งมรรคผลทำไมทึ้งถือตนเองว่าเป็นพระอาหารหันต์ท่านหลอกตัวเองแล้วยังหลอกผู้อื่นต่อไปอีกถ้าท่านละความถือตัวและปฏิบัติตามคำสอนของเรา ท่านจะได้เป็นพระอาหารหันต์ในไม่ช้าโอ้ข้าพระองค์สำนึกแล้วขอพระพุทธองค์อนุญาตให้ข้าพระองค์ได้บรรพชาและสั่งสอนธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดท่านเป็นอาจารย์เจ้าสมานักที่ยิ่งใหญ่ มีบริวารมากมายท่านจงไปบอกให้บริวารของท่านทราบทั่วกันก่อนเธอ เอ๊ะนี่มันเป็นชุดและเครื่องบูชาไฟลอยมาจากต้นแม่น้ำพี่อุรุเวละกับพี่นาทีกับสป,ปะตั้งอาสมอยู่เหนือเราขึ้นไปนี่นาต้องเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทั้งสองแน่เลยพี่อุรุเวละพี่นาที น้องขยาตอนนี้พี่ทั้งสองเห็นหนทางแห่งธรรมแล้วเจ้าจงรีบพาบริวารทั้งสองร้อยคนมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ผู้ชี้ทางสว่างเร็วๆเถอะดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งทั้งปวงนั้นเป็นของร้อนเกิดขึ้นจากสัมผัสของตาหูจมูก ลิ้นกายและใจเมื่อสัมผัสเกิดอารมณ์ต่างๆก็เกิดจะเป็นสุขก็ดีจะเป็นทุกข์ก็ดีหรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ก็ดีเพราะไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะร้อนเพราะความเกิดเพราะความแก่เพราะความตายร้อนเพราะความโศกเศร้าเพราะความทุกข์เพราะความเสียใจ เพราะความคับแค้นใจอริยสาวกผู้ได้สดับและเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายในความรู้สึกในอารมณ์เหล่านั้นเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายความยึดติดเมื่อคลายความยึดติดจิตก็หลุดพ้น พฮ่พระพุทธองค์เสด็จมาประทับอยู่ที่นั่นเองเมื่อครั้งที่เรายังเป็นขัตยกุมารเราได้ตั้งความปรารถนาไว้ห้าประการคือหนึ่งให้ได้เป็นกษัตริย์ปกครองแควนมคต 2. สองขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จไปยังแวนแขวนของเราก่อนสามขอให้เราได้เข้าไปนั่งใกล้พระพุทธองค์สี่ขอให้พระพุทธองค์แสดงธรรมแก่เราห้า ขอให้เราเข้าถึงพระธรรมพระพุทธองค์และตอนนี้ความปรารถนาของเราใกล้จะสมหวังแล้วพวกท่านตามเราเข้าไปฝ้าพระพุทธองค์ด้วยกันเถอะเราจะขอให้ท่านแสดงธรรมโปรดทานคือการให้มีอภัยทานเป็นเลิศผู้ที่บำเพ็ญอยู่เป็นนิจ ย่อมเป็นผู้อ่อนโยนสำรวมเยือกเย็นเพราะได้ละได้คลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆและในตัวตนบัดนี้ความปรารถนาของหม่อมฉันสำเร็จแล้วทุกประการหม่อมฉันมีความเบิกบานในพระธรรมเทศนายิ่งนัก พรุ่งนี้เช้าขออาราธนาพระพุทธองค์และภิกษุสาวกทั้งหมดไปฉันพัาหารที่พระราชวังด้วยเถิดสวนลทัทธิวันที่พระพุทธองค์ประทับอยู่นั้นห่างไกลาจากเมืองผู้ที่มีศรัทธาเดินทางไปไม่ค่อยสะดวกม่อมฉันขอถวายพระราชอุทยานเวรุวันให้เป็นพระอารามเพราะเป็นป่าภัยร่มรื่น สถานที่ก็กว้างใหญ่ไม่ห่างไกลาจากเมืองแต่เป็นที่มีความสงบร่มรื่นขอพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้มอ่อมฉันได้สร้างพระอารามที่นั่นถวายด้วยเถิด โอนี่รู้วัดพระเวลุวันนับว่าเป็นการวางรากฐานพระพุทธศาสนาลงสู่พื้นพระสุธาตั้งแต่บัดนี้แล้วนับแต่เราพระอัสชิได้จากพระพุทธองค์ที่ป่าอิสิป,ปต,ตนะมฤคธายวันเพื่อออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็ไม่ได้พบกับพระพุทธองค์อีกเลย